ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะครับ เย้ในแบบ Volleyball 4.2 ครับผมแม่ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับเสิร์ฟนะครับผม ก็การเสิร์ฟนะทุกคนจะมีอยู่หลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้มาสอนเสิร์ฟธรรมดานะครับผม ก็การเสิร์ฟปกตินะครับผมก็จะเสิร์ฟประมาณนี้กดตัว V เสิร์ฟฟึบ แล้วแต่คนตั้งนะว่าจะตั้งปุ่มอะไรนะฮะแต่ผมตั้งเป็นตัว J ไว้นะ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เสิร์ฟแบบนึงก็คือเสิร์ฟเซตเช็คกดตัว G เช็ควันแล้วก็ตั้ง15กดกระโดดเซตนะครับผมอย่างนี้นะครับผม เซต แล้วผมลูกก็จะไปพุ่งให้นะครับผมหันหน้าทางไหนลูกไปทางนั้นนะผมอันนู้นไปทางนู้นนะฮะ แล้วก็อันนึงก็คือเสิร์ฟเซตหลังครับผมฟึบ กด นะครับผมนี่ก็เสิร์ฟเซตหลังนะครับผม ก็อีกวิธีการเสิร์ฟหนึ่งนะครับผมที่น่าจะเป็น the best สุดใน patch ที่แล้วนะครับผมก็เป็นเสิร์ฟ jump serve นะครับผม อย่างเงี้ยฮะ นะผมประมาณนี้นะแต่ปกติถ้า patch ก่อนนะผมมันจะไม่ติดเน็ตนะมันจะข้ามไปเลยนะเพราะว่า patch ที่รู้สึกเสิร์ฟยากมากแบบ มากถึงมากที่สุดนะครับผม ก็อย่างแรกก็ขออภัยไว้ก่อนนะครับผมว่าผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัด หรืออาจจะแบบว่าพูดตะกุกตะกักนะผมขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเป็นร้อนในนะครับตรงลิ้นนะครับผมซึ่งตอนแรกอะร้อนในไม่เป็นไอกระพุ้งแก้มข้างขวาพอหายปุ๊บแม่งเป็นลิ้นอีกแต่เลยนะครับผมแม่งหนักเลยอ๋อ ขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะฮะโอเคแล้วก็จะมาสอนเสิร์ฟต่อแล้วกันเนาะก็การเสิร์ฟต่อไปนะผมจะเป็นการเสิร์ฟลูกเลี้ยวนั่นเองนะครับผมก็ทุกคนอาจจะงงนะครับว่าลูกเลี้ยวคืออะไรนะครับ ลูกเลี้ยวนะครับผมคือการเสิร์ฟนะครับผมแล้วก็ทำให้ลูกเลี้ยวหลบนั่นเองนะครับผม ไปที่ประมาณนี้นะครับผม ผมจะ insert ให้ดูแล้วกันว่าประมาณไหนนะครับผมก็ คือเสกลูกมาด้วยแรง3นะครับผมแล้วก็ลูก แล้วก็โดดตบลูกด้วย15แล้วผม คนอาจจะงงว่าเอ้ยไอ้ลูกบอลตรงกลางนั่นคืออะไรนะครับผม มันคือการเล็งทางลูกนะครับผมก็เช่นผมจะเล็งให้ดูนะครับเช่นทุกคนต้องการตบไปมุมนู้น ก็ต้องเล็งลูกนะครับผมให้อยู่มุมนะไม่ได้ไม่ได้ มันไม่มุมก็ไม่เลี้ยวเยอะนะครับ เข้ามานี่ก็ได้ถอยมาตบ ก็การเสิร์ฟแบบนี้ก็ต้องมือไวพอสมควรนะผมถ้ามือไม่ไวนะครับผมลูกมันก็จะติดนะ สิ่งสำคัญในการตบนะครับผมคือจังหวะกับความไวในการกดนะฮะถ้าทุกคนทำพลาดนะครับ ก็จะวานผมนะครับ โอ้ย ครับผมก็ประมาณนี้ผมถ้ามันติดเน็ตก็จะอย่างนี้ แล้วก็ มีวิธีนะครับผมโดยที่ไม่ต้องตบเร็วนะผมก็ตบแบบนี้ลงปุ๊บ มาคนลูกก็จะเลี้ยวฟรีบไปอยู่งูนะครับผมซึ่งออกนะฮะ ซึ่งผมเรียกว่า jump float นะครับผมก็บางคนแล้วแต่คนเขาจะเรียกอะไรนะครับผมเรียกว่า jump float นะครับ ว่ามันเหมือนเป็นการตบ ให้ลูกย้อยนะฮะแต่ว่ามันก็เลี้ยวอยู่ดีนะฮะ ปุ๊บ ลูกอันนี้ไม่ต้องวิ่งเลยคนใช่ไหมโดดตบพนักก็เลี้ยวให้เลยเนี่ยว้าวแล้วแม่งก็ออก ทำไม่ได้ ปึ๊บโอเคครับโอ้ยลืมกด S ผมก็การเสิร์ฟนี้ก็มีความยากพอสมควรนะครับผม แต่ลูกนี้จะง่ายง่ายแหละทุกคนไม่น่ายาก ปี๊บนะครับคนก็จะเลี้ยวไปอยู่ตรงนู้นนะครับผมอ่ะ แบบเสกลูกนะครับฟึบมาแล้ว ในมุมดีๆนะผมวิ่งตบ ปุ๊บลูกก็จะเลี้ยวฟรีปุ่มนะครับคนก็จะเลี้ยวหลบให้นะครับผมประมาณนี้นะฮะ จะทำให้ดูทีขั้นตอนเลยแล้วกันนะผมมาก็ขั้นตอนแรกนะครับผมก็ ยืนหามุมก่อนเวลาจะมีจำกัดใช่ไหมทุกคนอันผมจะทำเวลาจำกัดให้ดูนะ ได้เดี๋ยวอยู่คนละเซิร์ฟกัน ทุกคนอ่ะประมาณนี้ครับผม เสกลูกมาเล็งมุมฟึบ ถ้าทุกคนเล็งพลาดมันก็จะไม่เสกลูกมาให้นะครับผมลูกมาปุ๊บ ผมตบฟึบปึ้ง สิ่งสำคัญนะครับผมก็คือจังหวะนะครับผมพยายามนับเวลาในใจหน่อยนะครับผมเวลาทำลูกนะแล้วแต่คนนะครับผมเสกลูกปุ๊บไปหลังมา ตบนะผมปึ๊บตึ้งใช่ไหมก็จะเลี้ยวให้ครับทุกคนประมาณนี้นะฮะ ก็การเสิร์ฟอีกแบบนะครับผมก็จะเป็นเสิร์ฟนี้นะครับ แบบ ลูกเร็วนะครับผม ถอยมา1 2 3ปุ๊บ โอ้ยผมกด S ครับผมอันนี้ผมน่าจะลูกไกลไปนะครับผมวิ่งไม่ทันด้วยแหละ นะครับผมโอ้ย
Oi, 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 oi.
อย่างนี้นะครับทุกคนก็การเสิร์ฟลูกไม้นะครับทุกคนก็ต้องเล็งมุมที่ตัวเองถนัดหรือที่ชอบดีๆนะครับผมก็ ยืนตรงตำแหน่งเทกลูก mark จุดฟึบ ถอยมานิดนึงแล้วก็โดดตบเลยนะผมก็ประมาณนี้ครับถ้ามันติดก็จะหยอดลงจะไม่เลี้ยวให้นะครับผม ผมจะไม่ดูใหม่นะฮะปึ๊บ เฮ้ยติด เดี๋ยวผมเอาใหม่นะ นี่ครับผมก็ประมาณนี้ครับลูกก็จะเลี้ยวให้เลยนะครับผม ก็สิ่งสำคัญในการตบนะครับผมก็คือจังหวะนะครับผมจังหวะคือการนับ ในใจตัวเองครับว่าเราจะโดดตบตอนไหนนะครับก็อยู่ที่การว่าเรามือไวขนาดไหนเช่นเราเสกลูกตอน3ปุ๊บของผมที่ก็คือเสกลูกปุ๊บ ถอยมานับ1 2 3แล้วโดด นะครับผมประมาณนั้นนะ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าจะเอาเทคนิคผมไปใช้ยังไงนะผมนี่ผมก็แค่มาแชร์เทคนิคเฉยๆนะครับ ปึ๊บแม่ทุกคนก็จะเลี้ยวให้นะครับ ก็นะครับผมก็การเสิร์ฟอย่างนี้นะผมมีผลที่ทำให้ฝั่งเราได้คะแนนสูงเป็นอย่างมากนะครับผม เพราะว่าการเสิร์ฟนี้ทำให้ศัตรูรับยากขึ้นหรือทำให้ศัตรูเสียตำแหน่งนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ก็นะผมก็สำหรับผมนะครับผมคิดว่าการเสิร์ฟแบบนี้นะครับก็เป็นการเสิร์ฟที่ทำให้ ทีมได้คะแนนที่ดีเลยนะครับผมแต่ว่า ผมก็ไม่ค่อยแนะนำสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองทำเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นการเสิร์ฟที่ยากอยู่นะครับผม ว่ามือต้องไวจริงนะมือไม่ไวนะผมลูกก็จะประมาณนี้นะครับผมจะไปดูนะ ผมถ้ามือไม่ไวจริงก็จะประมาณนี้นะผม แล้วผมถ้ามันแบบ จังหวะพลาดด้วยก็จะประมาณนี้แบบเมื่อกี้เลยนะ กดผมก็ผิด เพราะว่าถ้าไม่เซียนจริงนะครับผมมาตบฟึบ งั้นคนก็จะติดเน็ตเห็นไหม นี่คือตัวอย่างนะครับผมอ่ะ ก็โอเคครับก็เอาเป็นว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็แค่มาสอนการเติบเฉยๆนะครับผมก็ไม่มีเทคนิคอื่นๆมากมายนะผมก็คือเช่นเทคนิคการแบบ บล็อก การรับ การเซตลูก การตบลูกนะผมซึ่งผมเป็น spiker นะผมมีเทคนิคการตบลูกที่เยอะอยู่พอสมควรนะผมก็ ผมได้บอกว่าตัวเองจะเก่งอะไรขนาดนั้นนะแค่มีเทคนิคพอตัวนะผมก็คอยแบบ แชร์คนดูได้นะครับผมก็ใครที่อยากจะได้เทคนิคการเล่นวอลเลย์บอลนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผม ก็ขออภัยอีกรอบนึงครับผมที่ ผมอาจจะพูดตุกตากหรือพูดไม่ค่อยชัดนะครับผมก็เพราะว่า ร้อนในนะครับผมที่พันทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินนะครับก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าทุกคนครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ